สบายดีสวัสดี Hi everyone I'm here at Blue Lagoon 2 at Wang Wieng i e n g c a n ค่ะท ouais, ีนเจ้าก็มาอยู่ Blue l a g o n 2ที่เมืองวังเวียง แขวงเว้งจันมื่อนี่ข้าพเจ้าก็ได้ไปขึ้นผ่ามาแล้วเนาะก็คือผ่าเงินไงเนาะกลับมาข้าพเจ้าก็ะลามาบูลากุ้นสองเนาะกิมิเตอร์ทมิทที่ข่าวเจ้ามานี่เนาะ,ะ,ะบูรูลกุ้นของน้ำจะเป็นบอนอาบน้าเฉพาะเนาะ เป็นวัดอาบน้ำจเจนผู้คน้นขราเจ้าอาบน้ำแล้วขาเจ้ากับสลายเป็นคนต่างชาติคนฝรั่งอังกฤษละ่ะพอข่าดข่าดเจ้าเห็นเนะเาะและ้วก็มีตู้อาหารมีตู้อาหารให้ผักพรเนาะแล้วก็ไปสั่งอาหารได้อยู่ทั้งเข่ามาพุ่นเนะเาะข่าเจ้ากับ่เคยมาจักเถื่อ ออขนาดมาล้านีชิ4ซีชิดหาเชือบเคยมาบรูรากุลสองเจ้กเชือกอันนี้เป็นครั้บมิดเนาะไปอยู่ต่างประเทศสามสิบแปดปีอย่างขาดนนี่ได้มาละบัดน,นี้เนาะก็ดีใจออก็ดีใจคนกระหลายสมควรพี่น้องเนาะสลายทีิเมนคนตงังซาเถอะเลเนาะ จเจอกับอาบน้ำตากแดดสลายโซบลาร์รรากุ้นสองกับอกว่าเกิดขึ้นโดนไปไดเนะาะเออคาฮาก็เกิดว้าวสลายก็จะเป็น,อา,นอาบบอาบน้ำ เป็นบ่อนอาบน้ำรับเจ้าเห็นเลยนี่ว้าวก็มีเหื้าแพเนาะมีเหื้าแพอย่างเรียบด่าบัมบูอ่าโบ๊อย่างอัพเด้สระไรด่า The camping uh, yeah. right, uh, area บนโดดเนาะตอนนั้นเนาะเป็นกระเจ้าจะโดดวันนี้ว้าว one two three wow wow <laughs> the most is uh, they are foreign because they all speak English yeah they all speak English yeah some Thailand uh, yeah I saw some Laos now, come in. Slouding by mountain. Look at that. Look at that. Wow. Wow, really high. Wow. i not sure the บูรากุ n e t and t h r i t i s the same river or not I don't know uh. the บูรากุนหนึ่นสและสามตัวบูรากุนหข่าวเจ้าก็ไปมาแล้วเนาะหลายหายปีแต่มื่อหน้าก็จะขอไปอีกเนาะอันมื่อนี้ก็ขอมาบูรากุน2ก่อนเพราะว่าบูรากุน2 บราเคยมา,าจักเตียงนะเนาะครับเจ้าก็บบเคยมา,าจักเตียงอาจจะจะเป็นแรงน้ำเนาะเป็นแรงน้ำว้าวเป็นแรงน้ำเนาะว้าว It's nice It's nice Yeah The people they love swimming here later นี่เจอสว imming pool เนาะนธรรมชาติน้ำธรรมชาตินะน้ำนี่จะเขี้ยวอยู่ตลอดว้าวว้าวตนี้ก็สิเมนไฟายเห็นคนลวซีเป็นคนลวเขาเนาะเออกระมีซีเป็นคนลวต่างแขวง Spec lúc lên đi Wow Đấy cái là Nóng nâng nó Cái mít tụp Cái mít tụp nó Cái mít tụp như này Wow Chào oh, เจ้าเห็นน้องตัวนึงอีก the foreigner Wow you can have the good muscle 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 บรรยากาศมแมลงน่าไหร่นยวนี้ประมาณสามมงปลายนาะสามมปลายเป็นไปได้นาะว้าวสามมงครึง่งกรลงมาเต้านะทำเง,งินไงนาเงินไงอย่าลงมจะผาเงินไงอ่าซินเวิร์คลิฟซินเวอร์คลิฟส The Big One อย่า last clip I do yeah you can uh, follow up my video on my channel yeah okay this pool is uh connecting to that pool over there yeah I can tell okay. I see the water line coming right there it's connecting from another pool wow you see the view up there I know I'm not sure this and uh they give me some uh you no know. they tell me its like uh, like like uh Pa, Pa, pape? Yeah. Wow. Just see, I see, I see, I see, This pool is connecting with that pool see, oh, I yeah. okay, I see น้ำน้ำจะแห้งอยู่นเนาะ Not too much water on this time a r o เ n าน้ำนีสิบะาหลไปเลยครัเนาะผู้ตัวนี้เราอ้างตัวนี้เนาะอ้างตัวนี้อ้างตัวนี้มันทีตตอกับอ้างตัวที่ขาบเจ้าทายบึงตัวนั้นเนาะว้าวธรรมชาติธรรมชาติแทะกัรเบนะงามหล ว้าว <Wow. S 2> คนต่างชาติเนาะก็ uh. จะมักอาบน้ำตากแดดเนาะว้าวชีสข,ของของข้าเจ้ามักก็ชีสอะไรเนาะคนต่างชาติขา้าเจ้ามักมักมาะลินสิสลายคนที่เข้าบ้านเขาอ่า uh. ขามาเล่นแบบน่า,นนานแบบไหนนี่มเล่นน่านแบบไหนที่เป็นคนแบบอ่ายุโรปเนาะ หรือคนอ่าอเมริกาเนาะเป็นคนจากประเทศอ่าสหรัฐอเมริกายุเอเนาะหรือบางประเทศอังกฤษครับเจ้าก็จะพ่อแล้วมาจากอ่าครูหนึ่งมาจากยูเครนเนะาะครับเจ้าก็ได้พ่อแล้ะสลบับผู้ใดได้เบิ้งตัวนี้กัอย่าลืมกดไลค์ให้คอมเมนต์กดติดตามได้กดกระดิ่งได้อเด้อขึน้นไงเออ,อ Wow, l look, look, look at the view up there. Wow. That, that, uh, pa, that, uh, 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 s t h i a n k a l k a a k ka c h k k c a k a n g g a n g a p n no. w e pai hong na, ni pen i m m l a No. ยังยังมากี่บริษลทถ่ายเนาะโอ้โน,นี่เพ็นแล้วแล้วเนาะเทศกาลปีไม้สากลเจอกันที่อ่างหลวงเดอ้อโอเคอ่า pun club wow this is a slide and chill that's wonderful no <laughs> mean slider slider Mao ห้ามขึ้นโดรน้ำร่างโอนจ้ำสวิมเด็กน้อยหรือ้นยิ่งถือพลาห้ามขึ้นโดรน้ำโนชาวเบรกหนึ่งวัวมันจ้ำอ๋อซวิมก่อนลงอาบน้ำต้องเสื้อซูชีทุกครั้ง wear life jacket before swim คนมีโรคประจำตัวห้ามขึ้นโดดน้ำน้ำเด็ดขาด personal helps อ่า consentito DC do not jump into water

อันนี้เป็นขัวอย่างนะแถบเจ้าดิทยไปแล้วหน้าคลิปตัวนึงเนะนะ wow. yeah. านะว้าวอล์นันบ e a ต t i f u l อย่าพากล้องงามอันนี้ tao Vinh tức, tây bằng, bằng lẹp rồi nè. Thả bằng tây vinh nó ngon lắm. Bản nhạc gạt nè, ngon lắm. Bản nhạc gạt đẹp lắm, สมกับผ้ใดามาทองเที่ยวยามคำได้เครื่องมานี่ครับเจ้าจนะ้ำแล้วนี่นะโดดน้าแล้วนี่ว้าวตัวนี้สิเป็นบอนสลิงเนาะตัวนี้สลิงชีบลายโอเคชีบลายโอเค สบายดีสบายดี <laughs> สบายดีโอ้า oh, ทางไปขอพรน <c oughs> จากพระฤษ,ษีองค์ฤาษีโอเคไปขึ้นกันได้ดีกันเลยอันนี้ยามอัดพิรนน์ทางไปขอพรจากองค์ฤาษีเนาะว้าว so you can ask for good luck uh, from there uh, or from this cape wow สาธุสาธุสาธุเนาะไปใส่ข่าพไปเจ้ากรบเบื้อง on this cape okay no เ a p e okay ว้าว so beautiful so n a t u r e o u เข้าไปไหนเ <mesma> ข้าไปไหนตัวนี้เนาะจะเป็นธรรมธรรมศาสตร์ธรรมอ่างหลวงโอเคเ <ash> ข้าไปไหนเนาะจะเป็นธรรมศาสตร์ ถ้ำอ่างหลวงว้าวขึ้นไปทึงพุ่เนาะใต่ขึ้นไป,นอนนไปโอ้คงจะไม่มีเวลาแล้วนะเนะาะค่ำแล้ว,ลวกระหาก,ก็อ่าลงมาจากภูจากผาว้าวกระบอก ขับเจ้ากระพุบวาน้ำนี้มันไหลไปใส่เ no. นาะน้ำนี้นไหลไปใสอ่า uh, จะพยายามมาเบิง I know this w e r came came from the Burakun on one or not you see the line over there go over there they come from t h e r e and go down this way see that เนาะขับเจ้ากระพุบวาน้ำนี้มาจากอ่าบุรากูนหนึ่งบ่อ Lihatlah, dia menghapusnya. Ya. Wah. Wah. Semua orang yang menonton video ini, jangan lupa untuk suka. Jangan lupa untuk berlangganan dan berlangganan dengan jenama tolong. Ya, wah. ອ so ້າຍສໍອາຍໂຊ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 ອາຍໂາຍໂຊາຍໂຊອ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 າຍໂາ จเจ้าขามาอาบน้ำแล้วก็นั่งรวมกันลิ้นเนาะแล้วก็เจ้าก็พักอยู่ใกล้เนี่เออไปคอเลยเด้คอเลยเด้ยัเยเยยงเชื่อป้ายัางเชื่อนี่กิกนข้ากินน้ำจุอาโดดโดดอาหนึ่สองสามอดแม่โดด,โด,ด, 1, 2, โด,ดแม่สิดดทไทยเอาเลยี่

ว้าวบนบีบุรดีปุ๊สนะนะปร <laughs> ะ,นะนะนะมาณนี้นะครเนาะว้าว ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็ับเจ้าก็สิขอปิดคลิปอยู่บรูรากกุนบรูรากกุนสองที่เมืองวังเวียงเ oh <my> นาะขอบใจที่เบิงึงแต่อย่าลืมกดไลค์ให้คนเห็นกดกระดิ่งล่ะกดติดตามกดไวคกดกระดิ่งให้เนาะกดดิสตามกดอธิบายดีสคริปแนวกดเต็ง so close, uh, so for watching Don't for get to like c คอม and subscribe with bell please Add a t uh, blue lakun สองนะแซ่บปะแซบนะว้าวสั่งอย่างเดียนี่โอเคเนาะกะเพรากะเพราหมูเครื่อหมยแครงแล้วก็ลวกทะเลโอเค ฮะขอบใจหลายด้อผูดเบิ่งด้อเอ่อ thanks for watching goodbye